สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในบทบาทของมูลนิธิสยามวโรดมกับการช่วยเหลือสังคม สร้างประชาชนให้แข็งแรงเข้มแข็งยังไงนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการมูลนิธิ ศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดรชัชนันท์ลีระเติมพงศ์นะครับและท่านที่สองท่านเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิ นะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งท่านเป็น ซี อี โอ บริษัท อี ดี ยู Wisdom จำกัดและบริษัทในเครือนะครับดรบุษราวงศ์รักศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ขออนุญาตถามท่านประธานนะครับเอ่อก่อนเอ่อคุยในเรื่องกิจกรรมที่ดีๆในการช่วยเหลือสังคมและประชาชนให้เกิดความเข้มแข็งและแข็งแรงเนี่ยนะครับอยากให้ท่านช่วยเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นเนี่ยมูลนิธินะครับเรา มีการร่วมไม้ร่วมมือการรวมกลุ่มกันยังไงจนแบบ มามีพลังจนแบบสร้างเป็นมาเป็นมูลนิธิอะครับท่านครับ
ครับ คือเดิมทีนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักใคร่กันนะครับ
ครับ ครับ
รวมตัวกันทำ กิจกรรมช่วยเหลือสังคมอยู่
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ตั้งแต่ปีน้ำท่วมนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ ขอยกตัวอย่างท่านหนึ่งแล้วท่านพี่ต่อย
ครับ
พลเอก อุทัยชินวัตรนะครับท่านก็เป็น
โอ้ครับผม
พี่ใหญ่คอยดำเนินการรวบรวม กำลัง คนมาช่วยเหลือ แล้วก็ ทำกันเรื่อยมาครับ จน จนต่อมาเนี่ยก็มีคิดกันว่าเราจะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำการอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะครับก็เลย
อืม
เพิ่ง รวบรวมกัน แล้วก็ทำให้งานเป็นระบบ
แล้วก็ พอมีคนมาช่วยกันมากขึ้นก็เลยการว่าทำเป็นมูลนิธิเนี่ยเพื่อจะได้มีกำลังคนแล้วก็แบ่งโครงสร้างแบ่งหน้าทงหน้าที่กันได้ดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วรูปแบบของมูลนิธิเป็นยังไงครับท่านครับมีวัตถุประสงค์ยังไงครับ
ก็วัตถุประสงค์ก็จะเน้นเรื่องของการ ช่วยเหลือพัฒนาเรื่องการศึกษา
ครับผม
นะครับ การวิจัยนะครับ แล้วก็การ
การกีฬาด้วย
การกีฬาสาธารณภัย
สาธารณภัยนะครับ
รวมถึงการร่วมมือกับองค์กรอื่นๆด้วยนะครับ
ครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทราบก็คือว่าอันเนี้ยก็คือเป็นมูลนิธิที่ปลอดการเมือง
ครับปลอดการเมืองครับ ไม่ ไม่ ไม่ฝักใฝ่การเมือง
ครับผมเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมูลนิธิเราเนี่ยพอเริ่มเป็นมูลนิธิเรามีกิจกรรมอะไรบ้างฮะที่ทราบว่ามีกิจกรรมหลายอย่างเหมือนกันในเรื่องเกี่ยวการให้องค์ความรู้เนี่ยที่จะทำให้ประชาชนเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยผ่านเอ่อที่แบบปลอดจากยาเสพติดอะไรพวกนี้ฮะอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งอะฮะ
ครับ ครับ เราเพิ่งจัดกิจกรรมไปนะครับ เป็นกิจกรรม ที่อบรมนะครับให้ผู้นำชุมชนและประชาชนเนี่ยมีความรู้ด้านการป้องกันยาเสพติดนะครับ
อืม ยังไงครับท่าน
ก่อนก่อนจะเป็นรูปคดีเขาเรียกป้องป้องกันก่อนนะครับมีการอบรมให้ความรู้เพื่อการป้องกันตัวนะครับแล้วก็ป้องกันภัยจากยาเสพติดนะครับแล้วก็เราก็มีการทำแอปพลิเคชัน
ครับ
นะครับซึ่งได้รับทุนอุดหนุนจากอวช
ครับ
หรือสำนักการวิจัยแห่งชาตินะครับ
ครับ
ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยมาแล้วงานวิจัยนี้ก็มาทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับ
โอ้ ก็คือเรา เรานำแอปพลิเคชันเนี่ยมาช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงในเรื่ององค์ความรู้ในการต้านภัยยาเสพติด
ครับ
แล้วยังพร้อมที่จะมีวิธีการที่จะช่วยเหลือเยียวยากับผู้ป่วย
ใช่ครับ ครับ
บางทีป่วยทางยาเสพติดแล้วมันกลายเป็นป่วยทางจิตด้วยยังไงครับ
ครับสิ่งนี้มักจะสอดรับกันครับผู้ที่เสพยานานๆเข้าเนี่ยมักจะมีปัญหาทางจิตตามมา
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นอันตรายแรกเริ่มเดิมทีจากไม่เป็นคดีเนี่ยถ้าไม่รู้วิธีการป้องกันที่ถูกต้องป้องกันตัวป้องกันครอบครัวป้องกันชุมชนที่ถูกต้องเนี่ยสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นคดีหลายๆคดีก็อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ
อืม ครับ
เพราะมันเกิดเหตุกับคนในครอบครัวนะครับผู้ผู้เสพจนเป็นผู้หลอน
อืม
ผู้หลอนหลอนทางจิตก็ไปลงไม้ลงมือกับคนในครอบครัวเป็นเหตุสะเทือนขวัญอยู่มากมาย
อืม ทำให้ ส สังคมรอบข้างเนี่ยมีความหวาดระแวงด้วย
ครับเพื่อนบ้านสังคมรอบข้างก็หวาดระแวง
อันนี้เราก็คือทราบว่าเราก็จะมีกระบวนการคือองค์ความรู้เหมือนกัน ที่จะให้กับ เอ่อ เอ่อ ประชาชนนะครับที่มีองค์ความรู้ เพราะว่าถ้าเกิดเจอกับผู้ป่วยทางจิตที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ย
ครับ
จะต้องมีวิธีการดำเนินการยังไง
ครับเอ่อใช้แอปพลิเคชันของเรานี่แหละครับ
โอ้ ครับผม
ตรงนี้ครับแอปพลิเคชันชื่อ Delete Hub นะครับ
ดีเลทครับ
หรือว่าภาษาไทยคือศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการบังคับใช้กฎหมายยาเสพติด
ครับ
นะครับตรงนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีจิตอาสาอยู่ภายใน
ครับ
ลงทะเบียนไว้กับเราสามารถเข้าไปตอบถามตอบได้แล้วก็มีองค์ความรู้อยู่เดิมซึ่งเข้าไปอ่านได้
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากครับต้องใช้ความรู้สู้ภัยครับ
อืม พอส เราสมัครปุ๊บเนี่ย เราได้องค์ความรู้ปุ๊บเนี่ย แล้วก็บางทีเนี่ยเราอะก็ยังสามารถประสานในการขอความช่วยเหลือการรักษาอะไรพวกนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับ?
ครับภายในแอปพลิเคชันมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นผู้ที่เก่งในหลายๆด้านและในหลากหลายมิตินะครับทั้งฝ่ายบำบัด
ครับ
นะครับฝ่ายบังคับใช้กฎหมายนักสังคมสงเคราะห์นะครับจะถูกรวบรวมมานะครับไม่ใช่แต่ฝั่งไทยนะครับ
ครับ
ก็ฝั่งต่างประเทศก็มีอยู่ในศูนย์เราเช่นเดียวกันครับ
อืม ครับ เอ่อ ในแอปเนี่ย จากในรูปที่เห็นเนี่ย มันมี คิว อาร์โค้ด นะครับ ที่ขึ้นที่จอเนี่ย
ครับ
ทาง เอ่อ ประชาชนเนี่ย ทางบ้านสามารถเนี่ยสแกนแล้วก็สมัครได้ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับสแกนและสมัครเข้าไปได้เลยครับ
ก็คือถือว่าเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราเปิด
ง่าย
นะครับ โดยผ่านทางสยามมูลนิธิด้วยนะครับ โดยอาจจะได้ทุนมา แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสังคม
ครับ
ในการในเรื่องเกี่ยวพวกให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับภัยยาเสพติด แล้วก็เมื่อเจอผู้ป่วยทางจิตอะไรพวกนี้
ครับ
ที่เกี่ยวกับยาเสพติด
แอปพลิเคชันเนี่ยได้รับทุนจากวช นะครับแต่ว่างานวิจัยเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้ไม่นำมา apply ต่อเนี่ยมันก็จะเป็นกลัวจะเป็นงานอยู่บนหิ้ง
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ต้องการภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนเพราะว่าลำพังประชาชนเองจะให้ให้มาอ่านหนังสือมากๆเนี่ยคงไม่อ่าน
ครับ
เราต้องหาวิธีรวบรวมประชาชนมา แล้วก็ทำกิจกรรมให้เขาสนใจที่จะมาร่วมฟัง
อืม
วิธีใช้แอปพลิเคชันวิธีการจัดการต่างๆเพราะว่า ก็เลยต้องมีกิจกรรมหลากหลาย เราก็เลยผนวกกิจกรรมให้บริการทางการแพทย์ไปด้วย
อ๋อ ครับผม ยังไงครับท่านครับ
ซึ่งเวลาจะเชิญประชาชนมาเนี่ยถ้าบอกเชิญมาเรียนหนังสือเนี่ย คงไม่มา
ครับ
มาอาจจะพร้อมระหลับเราก็ต้องมีกิจกรรม
ครับ มีการตรวจ
เลย
แพทย์ ตรวจไอ้ตรวจโรคฟรี
เอามาเอามาตรวจโรคฟรีนะครับซึ่ง
รูปแบบการตรวจโรคเป็นยังไงบ้างครับท่านรองประธานครับ
ค่ะ ก็คือเบื้องต้นนะคะในการตรวจคัดกรองนะคะ ตรวจสุขภาพ ห้า รายการ ก็จะมีการตรวจไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี นะคะตรวจ
อืม
เอช ไอ วี
ครับ
ค่ะ ตรวจมะเร็งปากมดลูก ตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ
ครับ โอ้
จะเป็นการตรวจฟรี ห้า รายการ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากสปสช.
ครับ
หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
อันนี้คือที่เราทำมาแล้ว
ใช่ค่ะ มี มีทำไปแล้ว แล้วก็ในการที่ตรวจคัดกรองอะค่ะ ก็เช่นเดียวกันว่าผลที่ได้ ถ้าเกิดว่ามีประชาชนคนไหนที่ตรวจพบแล้วเป็นโรคนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อให้ทางศูนย์เราเนี่ยช่วยประสานการรักษาส่งต่อโรงพยาบาลได้
ก็ส่งไปส่งไปหาแบบ ก็คือสถานีต่อไปเพื่อไปรักษาให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นขบวนการเหมือนเราช่วยในเรื่องของ one stop service ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยลงพื้นที่ประชาชนในตรงนี้อะค่ะ ประชาชนบางคนก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเขาอะมีสิทธิ์ตรวจคัดกรองโรคฟรีจากสปสช.อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง
คือ
บางคนก็ไม่ทราบด้วยว่าถ้าเป็นแล้วจะไปรักษายังไง
อันนี้เราก็พอลงพื้นที่เราก็จะช่วยเขา หนึ่งตรวจให้รู้ไม่พอเนี่ยยังเป็นเนี่ยเป็นคนกลาง
ใช่ ค่ะ เหมือน อ่า เหมือนที่ปรึกษาด้วยว่าควรจะไปส่งต่อที่ไหนหรือโรงพยาบาลอะไรที่เขามีสิทธิ์ในการรักษา
อืม ซึ่งปกติการตรวจพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอาจจะเสียเงินเป็นหลายๆพันเลย
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เราก็จะเหมือนกับเป็นการร่วมมือเป็นภาคีเครือข่ายกับสปสชเนี่ยลงพื้นที่ในการตรวจ
ใช่ค่ะ
จากที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ประชาชนก็ให้ความสนใจ ก็เหมือนอย่างที่ท่านประธานมูลนิธิแจ้งว่าถ้าเกิดเรารวบรวมและแจ้งเขาว่ามาเรียนหนังสืออย่างเดียว บางทีก็บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไม่ได้อยากไปอ่าแต่ส่วนที่ว่าสิ่งที่เขาจะได้แน่นอนนอกจากความรู้เรื่องยาเสพติด
อืม ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ตร่วจสุขภาพด้วย
ใช
ทำให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ว่า ไอ้ เราอะ เราร่างกายเราอ่อนแอตรงไหนถ้าเกิดแข็งแรงก็โอเคทำงานต่อไม่ต้องห่วง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือที่ผ่านมาเราก็คือพออันนี้เป็นกิจกรรมเพื่อสังคม ทราบว่ากิจกรรมนี่ก็เรามีช่วยในเรื่องภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมด้วยยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะ
ท่านประธานครับ
อ๋อครับ ยามเกิดภัยพิบัติเราก็ไปช่วยครับ รวบรวม รวบรวมทรัพยากรนะครับ เอาไปช่วยนะครับ ซึ่งก็มีต้องเรียกภาคีเครือข่ายใช่ไหมครับ พี่ๆที่น่ารักหลายๆท่านนะครับ อย่างทางกองทัพอากาศ หรือทางหลายๆบริษัทชั้นนำนะครับ ก็ช่วยเรื่องบริจาคสิ่งของมาแล้วก็รวบรวมกันนะครับ ก็ไปบริจาคช่วยน้ำท่วมกันนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือรูปก็คือเราก็ลงพื้นที่ร่วมกับทางกองทัพอากาศ เพราะว่ามันสามารถเข้าถึงประชาชนที่เดือดร้อนได้เลย
ครับ
ครับผม แล้ว เอ่อ มีการเห็นบอกว่ามีกิจกรรมทางสงฆ์ทางศาสนา ตักบาตรนานาชาติยังไงพระสงฆ์นานาชาติยังไงครับท่านครับ
ครับ คือก็มีการตักบาตรพระ เจ็ดร้อยห้าสิบ รูปนะครับ
ครับ โอ้โห
เจ็ดร้อยห้าสิบ รูป เป็นพระนานาชาติจากหลายประเทศนะครับ ศรีลังกา พม่า อินเดีย
อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมส่งเสริมทางด้าน
กิจกรรมส่งเสริมทางศาสนานะครับทางเราก็อยากจะส่งเสริมเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งต้องช่วยกันนะครับเสริมสร้าง
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความมั่นคงอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าศาสนาเราเนี่ยสามารถเข้าถึงนะครับ ประชาชนเข้าถึงเนี่ย ทุก ทุกประเทศเนี่ยต้องมีศาสนาไม่ว่าจะศาสนาอะไร เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ครับ
มันก็จะทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้น
มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ครับ
ทำให้คนเป็นคนดีนะครับทุกศาสนาทำให้คนเป็นคนดี
ครับอันนี้ก็คือกิจกรรมที่เราผ่านมา ทราบว่าในเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่ดีทำอย่างต่อเนื่องโดยที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย ท่านรองครับเรามีภาคีเครือข่ายอะไรบ้างครับที่มาร่วมสร้างสรรค์ในการทำความดี เห็นทราบว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราจะมีลงพื้นที่ที่ไหนครับ
ค่ะก็จะไปที่อบต.โคกพระเจดีย์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับ
ค่ะก็จะมีการรวบรวมประชากรตอนนี้ก็มีเป้าหมายที่ขั้นต่ำสามร้อยคนนะคะมารับฟังในเรื่องการให้ความรู้เรื่องยาเสพติดการป้องกันและแก้ไขและถ้าเกิดบ้านไหนนะคะมีผู้ติดยาเสพติดเนี่ยเราก็มีคลินิกที่เป็นเครือข่ายของเราลงพื้นที่ที่การให้คำปรึกษาในการรักษาต่ออีกด้วยรวมถึงยังได้รับการสนับสนุนจากสปสช.ในเรื่องตรวจสุขภาพห้ารายการ
โอ้ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเป็นกิจกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงอย่างเมื่อกี้ที่ทางท่านประธานแจ้งว่าเราได้มีลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมที่ยังท่วมอยู่
ครับ
นะคะที่ผ่านมาก็เพิ่งมีไปเชียงรายมีพิษณุโลก
ครับ
นะคะอันนี้ภาคีเครือข่ายที่เป็นกำลังเข้มแข็งของเราก็คือทางกองทัพอากาศ
ครับ
นะคะซึ่งเช่นเดียวกันจากนี้เนี่ยค่ะถ้าเกิดมีภัยพิบัติอะไรที่เราต้องไปทันทีทันใดเนี่ยค่ะเราก็จะมีทางกองทัพอากาศที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นภาคีเครือข่ายที่ไปร่วม พร้อมๆกันแบบนี้เลย
มี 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 ทราบว่ามีภาคีเครือข่ายหลาย
ค่ะ
ๆ หน่วยงานเนี่ยที่เข้ามาร่วมมีที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าในเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านยาเสพติดตรวจสุขภาพก็ตามที่ท่านประธานแจ้งไปมันมีเป็นวชนะคะมีทางแอปพลิเคชันมีทางสปสชแต่ว่าถ้าพันธกิจเพิ่มเติมของมูลนิธิอะค่ะก็มีเรื่องในการให้ด้านการศึกษานะคะซึ่งจริงเป็นส่วนที่ตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่ในวงการการศึกษามาถึงประมาณ
ครับ ครับ
ยี่สิบ ปี
ครับ
ที่ว่าอยู่ในนามบริษัท อี ดี ยู Wisdom แล้วก็ได้ทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ในเรื่องการศึกษากับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ทางมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับผม
นะคะก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยในมูลนิธิในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนแล้วก็สำหรับท่านผู้ใหญ่ที่เป็นระดับ Executive เพราะว่าในบ้านเมืองเราเนี่ยค่ะบางครั้งถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ไม่รับรู้รับทราบก็จะไม่รับการแก้ไขจากข้างบนแล้วช่วยลงมาที่ประชาชน
ครับ
ค่ะก็เลยเกิดเกิดเป็นอีกหลักสูตรการอบรมหลักสูตรหนึ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของมูลนิธิ
อืม ครับ
อี ดี ยู Wisdom แล้วก็ได้รับเกียรติจากทาง ที เอ็น เอ็น
ครับผม True Vision ที
นะคะด้วยที่ True Vision สอง
เอ็นสอง
ที่ที่ให้เกียรติให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ข้อคิดให้แนวทางในการดำเนินหลักสูตรผู้พลังผู้นำพลังอำนาจแห่งชาตินะคะหรือชื่อเรียกสั้นๆว่าพอชนะคะเป็น
ครับ ครับ ครับผม
รุ่นที่หนึ่งค่ะหลักสูตรเนี่ยก็จะเป็นการเน้นตามชื่อหลักสูตรเลยผู้นำพลังอำนาจแห่งชาตินะคะ
อืม
เพราะว่า national power ค่ะจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากการร่วมมือทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองการทหาร
ครับ
นะคะความเชื่อนะคะแล้วก็เทคโนโลยีนะคะซึ่งก็สืบเนื่องจากทางท่านประธานมูลนิธิเราก็เป็นศาสตราจารย์ทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ด้วยท่านก็จะถนัดทางด้านเรื่องนี้นะคะก็จะมีการร้อยเรียงอบรมให้ความรู้กับผู้อบรมที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะทั้งราชการนะคะก็จะเป็นระดับท่านอธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม ครับ ครับ
นะคะทาง
ผู้บริหารของ
ผู้บริหาร
ส่วนราชการต่างๆภาครัฐ
ใช
ภาคเอกชน
่
ภาคที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะที่ที่จะมาร่วมกัน brainstorm ในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ที่ได้พลังมากๆเลยก็คือทางวิทยากรของเรานะคะที่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
อืม จากที่รูปเนี่ยทราบว่าเนี่ยท่านอาจารย์วิทยากรเนี่ยมีหลายท่านและหลายท่านเป็นรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ อยากให้ทำไมหลายๆท่านเนี่ยเขาถึงให้ให้ความเอ็นดูมาร่วมมาเป็นวิทยากรล่ะครับ
ค่ะสืบเนื่องจากอย่างแรกเลยว่าในการที่ให้ความความรู้นะคะเราก็ เล็งเห็นในสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในประเทศชาติของเราก็คือพลังอำนาจแห่งชาติ
ครับ
ที่ประเทศไทยเนี่ยควรจะร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะแล้ววิทยากรแต่ละท่านเนี่ยก็ถนัดในด้านต่างๆไม่ว่าจะมาจากทางด้านสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะทางกระทรวงอุตสาหกรรมหรือกระทรวงดิจิทัล
ครับ
กองทัพอากาศที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆในเรื่องอวกาศ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่เราไปจุ่มตัวและหาข้อมูลนะคะมันมีหลายๆเรื่องมากๆที่เรารู้เลยว่าทุกคนยังไม่ทราบนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้วิทยากรเนี่ยประสงค์ที่อยากจะมาเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้บริหารระดับสูงเพื่อให้ประเทศชาติของเราเนี่ยดำเนินไปอย่างเข้มแข็งไปด้วยกัน
แล้วก็มันก็เป็นกลยุทธ์อันหนึ่งด้วยของท่านประธานที่คุยก็คือว่าการสร้างภาคีเครือข่าย การที่เราจะมีภาคีเครือข่ายเนี่ยก็คือต้องสร้างคนเนี่ยที่ระดับผู้บริหารเนี่ยมาร่วม เราถึงจะสามารถช่วยเหลือสังคมแล้วก็ประชาชนให้เข้มแข็งแข็งแรงได้ ใช่ไหมครับท่านครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้ก็ปัญหาบางอย่างเนี่ยถ้าแก้ที่เด็กก็ใช้เวลานานกว่าจะโตบางทีเราให้ความรู้ที่ผู้ใหญ่ก็จะได้เร็วกว่า
ก็ผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพด้วย แล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องกำลังทรัพย์ แต่ว่าเป็นกำลัง
กำลังความรู้
ความรู้กำลังประสบการณ์นะครับ กับกำลังเนี่ยสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถเนี่ยช่วยกันยกสังคม ยกคนให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ครับหวังว่าหลักสูตรนี้จะสร้างเนื้อหาทางวิชาการได้ดีนะครับ
ครับผมทราบอันหนึ่งเนี่ยท่านฮะ
แล้วก็เป็นเป็นที่ใช้ได้
มีการดูงานในหลาย ๆ ที่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อืม
ในประเทศเนี่ยเราให้ไปดูงานอะไรบ้างครับ
ค่ะดูงานอือฮึ
แล้วประโยชน์ของการดูงานในประเทศนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
และต่างประเทศคืออะไรฮะ
ค่ะดูงานในในประเทศเนี่ยก็จะเป็นสองที่นะคะก็จะเป็นที่ทางหัวหินจะไปดูค่ายนเรศวร
ครับ
นะคะก็จะไปดูยุทธการของทางทั้งทางตำรวจแล้วก็ทางกองทัพของเราว่าตอนนี้เขาได้มีวิวัฒนาการหรือว่ามีกำลังการป้องกันประเทศแนวคิดหรืออยากได้ความร่วมมือจากผู้บริหารหรือทางเอกชนอย่างไรบ้างนะคะก็จะเป็นการให้ความรู้ที่ค่ายนเรศวร
ครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะก็ได้รับความกรุณาจากทางกองทัพอากาศจากท่านพลโทประภาสสอนใจดีที่เป็นรองเสนาธิการ
ครับ
กองทัพอากาศให้เข้าไปดูในส่วนของเทคโนโลยีการบินและอวกาศของกองทัพของเรา
โอ้ เหรอฮะซึ่งนั้นไม่มีโอกาสเปิดให้กับประชาชนทั่วไปได้ดูเลย
ใช่ ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเบื้องต้นได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วโหเราไม่เคยรู้เลยว่าประเทศไทยกองทัพอากาศเราเนี่ยมีความเจริญไประดับถึงยานอวกาศไปแล้วนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่
อืม คือหมายถึงเรามีศักยภาพขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีก section หนึ่งที่ถ้าปกติเดินเข้าไปไม่มีทางได้ดูแน่นอน
อืม
นะคะ
ซึ่งอันนี้ก็คือถือว่าเป็นความเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพลัง นะครับทางประเทศชาติคือ national power อันหนึ่งก็คือทางการทหารเหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับ ก็ถือว่าเอ๊ะอันหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าอันนี้คือในประเทศ ในประเทศนี่ก็คือหนึ่งกองทัพเอ่อไปค่ายนเรศวร
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับกองทัพอากาศ แล้วมีที่อื่นอีกไหมฮะ
อ่าถ้าในในส่วนของ section ในประเทศหลังจากดูงานแล้วก็ได้รับความรู้ในเชิงวิชาการแล้วนะคะ เราก็จะพาไปดูงานที่ประเทศมาลดีฟ
อ๋อนี่ก็คือต่างประเทศแล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
ทราบว่าพอไปดูงานเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีไฮไลท์อะไรพิเศษไหมฮะ
ค่ะอ่ามาลดีฟอะค่ะ ปกติถ้าเราได้ยินชื่อมาลดีฟเราจะนึกถึงทะเล
ใช่ครับสวยม
แล้วก็ ใชี่
มีบ้านสวยๆมีชายหาดสวย
แหล่งท่องเที่ยวเราก็จะนึกอยู่แค่นั้น
ๆใช่ครับ
แต่น้อยคนนักเลยนะคะ ที่จะทราบว่าประเทศมาลดีฟเนี่ยเป็นประเทศที่เน้นแต่เรื่องการท่องเที่ยวและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสินค้านำเข้าหมด
อืม
อันนี้เราไม่เคยรู้เลย พอเราทราบแล้วมันก็เกิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ เนื่องจากเครือข่ายของเราเนี่ยที่ร่วมกันทำหลักสูตรให้ความรู้เนี่ยมีเครือข่ายกับหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน รวมถึงผู้แทนของประธานาธิบดีมาลดีฟด้วย
โอ้
นั่นหมายความว่าผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาอบรมในหลักสูตร ก็จะมีเพียง หกสิบ ท่านเท่านั้นที่มีโอกาสได้เข้าร่วมการดูงานที่ประเทศมาลดีฟ และก็มี business matching กับทางนั้นนะคะ
ถือว่าเป็นระดับ วี ไอ พี
วี วี ไอ พี เลยค่ะ
แล้วคำว่า business matching นี่คือยังไงครับ
ค่ะ ก็เกิดจากว่าก่อนที่จะไปได้ด้วยนะคะ ทางมาลดีฟก็เข้มงวดนะคะ ก็ขอตรวจสอบโปรไฟล์ผู้ที่เราจะพาเข้าไปด้วยว่ามีธุรกิจอะไรนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีbackground อย่างไรนะคะ นั่นก็จะทำให้ทางหน่วยงานรัฐบาลของมาลดีฟอะค่ะ ก็จะเชิญนักธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะ มาพบกับเราในวันที่เราไปประเทศของเขาค่ะ
โอ้เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ทำการบ้านเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นภาคีเครือข่ายจากต่างประเทศเหมือนกันที่มาร่วมทำให้สังคมทางเศรษฐกิจของเราทางด้านหนึ่งเนี่ยให้มีการแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าเขาก็จะดูว่าโอเคคนที่เรียนเนี่ยเขาเอ่อทำธุรกิจทางด้านไหน อย่างเช่นทำด้านในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเอ่อเอ่อในเรื่องเกี่ยวกับ อาชีพในเรื่องเกี่ยวค้าขายหรือ service
ค่ะ ใช
การท่อง่เที่ยวเขาก็จะเชิญคนที่การท่องเที่ยวมา ถ้าเกิดในเชิงอุตสาหกรรมเขาจะเชิญอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมทางด้านไหนเขาจะเชิญมาเจอกัน
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่เราเรียนในห้องเรียนในประเทศไทย เราสามารถที่จะไปเรียนรู้ว่ามาลดีฟเกาะเล็กนิดเดียว เล็กกว่าประเทศไทยหลายเท่า แต่ทำไมรายได้ต่อหัวประชากรและเศรษฐกิจเขาดีกว่าเรา
อืม
อันนี้เป็นบทเรียนที่ดีที่เราจะได้ไปพบปะพูดคุย
ครับ
แล้วก็นำกลับมาพัฒนาประเทศเราได้ด้วยค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นของเราเนี่ยคือเราเนี่ยคือเป็นการร่วมมือภาคีเครือข่ายที่ต่างประเทศซึ่งเป็นเป็นหน่วยหน่วยราชการของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งผู้อบรมที่มีโอกาสได้ไป หกสิบ ท่านเท่านั้น ก็จะได้มีโอกาสพบกับตัวแทนของประธานาธิบดีมาลดีฟ
ก็อาจจะเจอเอ่อระดับผู้บริหารในประเทศเขาด้วยเพราะว่ารู้สึกเขาก็ให้ให้เกียรติกับทางมูลนิธิที่จะมาร่วม
ค่ะ
เขาถึงมาสแกนว่าโอเคจะมีเกิดความร่วมมือยังไง
ใช่ค่ะพี่
และหนึ่งในความร่วมมือตรงนั้นเนี่ยทราบว่าพอกลับมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการทำในเรื่องเกี่ยวพวกการทำ business matching เหมือนกันทำในเรื่อง dinner talk
ค่ะ
ในการว่าโอเคเนี่ยในมุมมองเราจะช่วยสังคมประชาชนให้เข้มแข็งแข็งแรงต่อได้ยังไง
ค่ะ
รูปแบบในการ Dinner Talk นี่ที่เราวางแปะไว้นี่ยังไงครับ
ค่ะ อันนี้ก็เกิดจากดำริของท่านประธานนะคะ เพราะว่าท่านก็เป็นคนดูเนื้อหาหลักๆของหลักสูตรที่เป็นความเข้มข้นในเรื่องของเอ่อ National Power นะคะ อันนี้ก็อยากให้ท่านประธานเล่าถึงแนวคิด Executive Dinner Talk ที่ท่านได้ดำริในเรื่องนี้ไว้อะค่ะ
ครับ ก็คือสิ่งนี้องค์ความรู้ที่ทุกคนได้ศึกษามาแล้วควรจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนและเผยแพร่
ครับ
ครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราควรจัดการเผยแพร่อย่างไร มีการคัดสรรคนเข้าร่วมการฟังแลกเปลี่ยนและเผยแพร่อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอโอกาสร่วมกับทางทาง ที เอ็น เอ็น
ครับผมยินดี
นะครับ จะร่วมกันดำเนินการเพื่อเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปนะครับให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะได้อย่างไรครับ
ครับ ก็อาจจะมีแบบ Key Speaker ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศมาพูดคุยให้ความรู้ หรือว่าในต่างประเทศที่มามาให้ความรู้ในในช่วง Dinner Talk
ใช่ มันเหมือนเป็นการถกแถลง เป็นการสร้างความเข้าใจ แล้วก็สร้างเครือข่ายร่วมกันในวันดังกล่าวด้วยค่ะ ว่าจากที่เราเรียนรู้มาตลอดหลักสูตรทั้งประมาณ สิบสาม ครั้งเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถแปลงมาช่วยเหลือประเทศชาติของเราอย่างไร ซึ่งในงาน Executive Dinner Talk เนี่ย เนื่องนอกจากจะเชิญ Key Speaker นะคะ ที่ขออุบไปเป็นความลับก่อน จะได้ตื่นเต้นนะคะ
ครับ
ก็จะมีการเชิญผู้ที่สนใจในเรื่องนี้นะคะ อย่างแพร่หลายเพื่อมาเข้าร่วมฟังอีกด้วยค่ะ
ครับฮะในท้ายนี้นะครับอยากให้ท่านประธานเดี๋ยวให้ท่านรองก่อน แล้วก็ท่านประธานนะครับ
ค่ะ
ฝากทิ้งท้ายในเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับซึ่งจะเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการให้องค์ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการต้านภัยยาเสพติดในเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับการเข้าถึงในเรื่องเกี่ยวกับต้านภัยยาเสพติดอย่างทั่วถึงในเรื่องเกี่ยวกับการคลินิกสุดตรวจร่างกายตรวจสุขภาพฟรีที่ร่วมมือกับสปสช
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวพวกหลักสูตรในเรื่องเกี่ยวการสร้างสร้างองค์ความรู้การมีภาคีเครือข่ายอะไรต่างๆอยากขออนุญาตเชิญท่านประธานท่านรองก่อนฮะ
ค่ะ ก็จากที่เรียนแจ้งให้ทราบมาตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ที่เรามีเรื่องของการให้ความรู้ยาเสพติดนะคะ ป้องกันแก้ไขและรักษารวมถึง
เรื่องติดต่อ
ตรวจสุขภาพ แล้วก็การที่เรามีหลักสูตรให้ความรู้กับผู้นำประเทศในด้านต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ที่ฟังรายการหรือดูรายการนี้อยู่นะคะอยากให้ทางมูลนิธิช่วยลงพื้นที่ในการให้ความรู้ด้านยาเสพติดนะคะป้องกันแก้ไขรักษาและตรวจสุขภาพหรือว่าอยากให้เราช่วยเหลือทางด้านอื่นอะไรใดๆก็สามารถติดต่อมาได้ด้วยนโยบายหรือวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยจะเข้าถึงและช่วยเหลือประชาชนโดยแท้จริงค่ะ
ซึ่งจะมี คิว อาร์ Code ให้นะครับเบอร์โทรขออนุญาตเชิญท่านประธานครับ
ใช่
ครับก็ ผมชอบชื่อรายการนี้มากคิดดีสังคมดี
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราทำก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติได้สืบต่อไปครับ
ครับผมวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านประธานกรรมการมูลนิธินะครับท่านศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดรชัชนันท์ลีระเติมพงศ์ครับแล้วก็ท่านที่สองท่านรองประธานกรรมการมูลนิธินะครับ ซี อี โอ บริษัท อี ดี ยู Wisdom จำกัดและบริษัทในเครือดรบุษราวงศ์รักษาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับร่วมกันมาเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันเสริมสร้างส่งเสริมการศึกษาการอบรมการค้นคว้าและการสาธารณสุขการกีฬานะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมเพื่อให้ประชาชนเราเข้มแข็งแข็งแรงนะครับพบกันใหม่วันเสาร์และอาทิตย์หน้า สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งผมดรเด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับนี่ครับ